สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเอาของฟรีใน map มีชื่อว่า ไนกี้แลนด์กันนะครับผม เอาละครับ ที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือ กดตรง World กดตรง map ก็กดตรง The Lobby นี่ครับ โอเคพอมาถึงแล้วนะฮะ เราก็วิ่งไปเลย วิ่งไปที่ โชว์รูม ตามลูกศรสีฟ้าๆไปเลยนะฮะ ให้เรากดคุยกับไอ้ตัวนี้นะก็เก็บรองเท้ามา และที่ต่อไปก็ตามลูกศรไปเหมือนกันนะครับ ต่อไปตอนที่เจอลูกศรเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงลูกศรแล้วนะครับ เราก็จะให้เราชูดบาสเรากดอันนี้ ตัวจะใหญ่ เกตที่ด้านล่างมันจะมีเขียว ต้องเลือกให้ตรงสีเขียวนะครับผม ละแบบอ่าแล้วเราก็ตามไป ไปที่เดิมนะครับผม จากนั้นให้เรามารับตัวนี้ โรส แล้วเราก็กลับมารับตัวนี้ แล้วเราก็จะได้อันนี้ นี่คือเครื่องแต่งตัวชิ้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็กด collect แล้วจะเด้ง achievement ตรงนี้นะ เอาละชิ้นต่อไปที่เราจะพาไปหาก็คือ อ่า ไปตรง map แล้วก็ล็อบบี้นะครับผม อยู่ตรงล็อบบี้ของชิ้นที่สอง หรืออาจจะครบสามชิ้นแล้ว แต่ว่าตามมา ชิ้นนี้อยู่ ตรงนี้นะครับ มาที่ล็อบบี้แล้วก็ มันจะมีเค้กอยู่นะครับ ให้เรากด ตรงนี้เพื่อกินเค้กนะครับ เราก็จะได้ กล่องไนกี้ ก็กด collect นะฮะ นี่ achievement แดงแล้ว เอาจริงๆยังไม่จบนะ ยังมีหมวกไนกี้กับกระเป๋าไนกี้อีกนะครับ แล้วก็กด collect แล้วเมื่อกี้ก็เด้ง achievement มาแล้ว ตอนนี้ไปจริงๆแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะฮะ